คำตอบก็คือผู้หญิงละหมาดที่บ้านดีกว่าถูกไหมไม่เสมอไปต้องดูที่รายละเอียด ว่าที่มัสยิดเขามีจัดอะไรไหมเป็นการเรียนการสอนเรื่องศาสนาที่เป็นเรื่องที่ผู้หญิงก็ควรรับรู้ด้วยถ้าอย่างนั้นผู้หญิงมาละหมาดสุเหร่าดีกว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องมีเงื่อนไขอย่าออกมาในสภาพที่จะสร้างฟิตนะห์ด้วยจากการแต่งกายของนางด้วยการกลิ่นหอมของนางก็ต้องระวังตรงนี้ไม่บอกให้ทำตัวเหม็นไม่ใช่เลย แต่อย่าอยู่ในเกณฑ์ที่มันอาจจะไปทำให้เกิดฟิตนะห์ได้เรื่องซอฟครับถ้าหากว่ามัสยิดนั้นไม่มีม่านกั้นอย่างเงี้ยสมมติไม่ได้กั้นถ้าเปิดอย่างเงี้ยตอนละหมาด ซอฟที่ดีที่สุดของผู้หญิงคือ สมัยซอฟหลัง ถูกต้องถ้าเขาปิดม่านกั้นซอฟที่ดีของผู้หญิงก็คือซอฟหน้าเหมือนเดิมครับแสดงว่าสาระที่เขาบอกว่าผู้หญิงซอฟหลังดีกว่าเพราะเรื่องนี้ครับกลัวฟิตนะห์เข้าใจไหมครับฉะนั้นจริงๆแล้วซอฟผู้หญิงซอฟหน้าก็ดีที่สุดถ้าเป็นกรณีที่ผู้หญิงอยู่ในโซนนิ่งของผู้หญิงไม่มีสายตาใดๆมองแต่ถ้าเปิด ซอฟที่ดีสุดของคือซอฟหลังแต่ไม่บอกซอฟหน้าผิดไม่ได้ผิดแต่ผู้ชายให้แยกไปอยู่ซอฟหน้าอย่าดันใครขึ้นการดันคนอื่นขึ้นซอฟมักรุฮ์ เพราะเป็นการเสียสละให้คนอื่นได้บุญมากกว่าตัวเองถ้าเป็นเรื่องดุนยาดูเราเป็นฮีโร่แหละถ้าเราเสียสละเกี่ยวกับดุนยาเช่นมีข้าวสองจาน ข้าวจานเนี้ยน้อยเราให้ข้าวจานเยอะคนเนี้ยอย่างเงี้ยฮีโร่แต่ถ้าหากว่าเห็นซอฟหน้าว่าเราดันคนอื่นให้คนอื่นได้ซอฟหน้าอย่างนี้ไม่ได้ฮีโร่ปล่อยให้คนอื่นได้บุญมากกว่าได้ยังไงเราต้องเอาคนเดี๋ยวเรามาก่อนเนี่ย และน่าเกลียดเลยที่เราไปอยู่ตรงนั้นแล้วเราเดินถอยหลัง ยกเว้นบางอย่างที่เราต้องถอยหลังเช่นกรณีท่านอบูบักรอย่างที่เรารู้ว่าใครก็ตามไม่ฟังนบีเนี่ยไม่ได้แล้วบาปแต่เชื่อไหมว่าครั้งหนึ่งอบูบักรไม่ฟังนบีเฮ้ยมีด้วยเหรอ ท่านไซยิดนะอบูบักรไม่ฟังนบีคำสั่งนบีมีด้วยเหรอมีตอนไหนตอนนั้นนบีอยู่ในอาการป่วยช่วงปลายชีวิตของท่าน อาการของนบีจะไม่ค่อยไหวแล้วบางครั้งซอฮาบะห์ก็มานั่งรอบ้านนบีใกล้กับมัสยิดนบวีก็แค่ชะเง้อมองว่านบีจะออกมาจากห้องยัง เพื่อรอให้นบีมาเป็นอิหมัมอบูบักรก็เลยตัดสินใจว่าเราละหมาดกันนบีไม่น่าจะออกมาแล้วเพราะนบีอาจจะไม่ไหวอบูบักรยืนในตำแหน่งอิหมัมแล้วเรียบร้อยแล้ว ในจังหวะนั้นอบูบักรได้ยินเสียงอบูบักร จะถอยลงนบีสั่งอบูบักรเป็นอิหมัมไม่ได้อบูบักรไม่ฟังให้นบีขึ้นไปเป็นอิหมัม สิ่งนี้สอนอะไรเหรอครับ มารยาทมาก่อนการเชื่อฟังถ้าเชื่อฟังต้องเป็นอิหมัมแต่มารยาท มาก่อนเหมือนกันถ้าละหมาดสองคนเป็นอิหมัมกับมะมุมเขาจะยืนติดกันเลยในแถวเดียวกัน ผู้ชายเคยเห็นไหม เขาจะยืนติดกันเลยติดกันแถวเดียวกันเลยขวามือก็คือมะมุมไอ้คนนำก็คืออยู่ติดๆนี้แหละ เพราะเขาอาศัยรายงานหะดีษที่นบีดึงคนหนึ่งมาอยู่ข้างๆ อยู่แถวเดียวกับนบีเลยมาเป็นมะมุมแต่ว่า ซอฮาบะห์ท่านนั้น ฝืน ถอยตัวเองลงไปเล็กน้อยหลังจากนบีละหมาดเสร็จถามว่าถอยลงไปทำไมไม่บังควรที่ฉันจะยืนเสมอกับนบีนี่ก็เป็นหลักอีกข้อหนึ่งของหลักการครับ อัลอาดับมุกัดดะมุนอะลัลอิตติบะ อัลอาดับมุกัดดะมอะลัลอิตติบะ มารยาทมาก่อนการปฏิบัติตาม เหมือนครั้งที่นบีเคยให้ไซนาลีลบข้อความบางอย่างที่เป็นรอซูลุลลอฮ์คำว่ารอซูลุลลอฮ์ตอนนั้นเขียนตาสาร เจรจาความกับเจ้าเมืองอยู่ฉันไม่ขอเจรจาเพราะตาสารท่าน เขียนว่าท่านเป็นรอซูลุลลอฮ์ลบคำว่ารอซูลุลลอฮ์ออกและฉันจะคุยด้วยนบีก็สั่งให้ท่านไซนาลีลบออกท่านอาลีลบออกท่านไซนาลีบอกผมไม่ลบผมไม่ลบเพราะท่านคือรอซูลุลลอฮ์ทำไมผมต้องลบผมไม่ลบสุดท้ายคนที่ลบคือนบีดึงนั้นมานบีก็ลบโดยที่นบีไม่ได้ตำหนิอะไรท่านอาลีคำถามฝ่าฝืนนบีเนี่ย ฝ่าฝืนไหมฝ่าฝืนแต่ฝ่าฝืนแบบนี้น่าตำหนิไหมไม่น่าตำหนิเป็นการฝ่าฝืนเพราะมันมารยาทได้เข้าใจความรวมและจะเข้าใจโลกฉะนั้นต้องระวังครับมารยาทสำคัญอาดาบสำคัญ ผมแค่ยกตัวอย่างบางส่วนเท่านั้นนะครับลองไปดูนะฮะยังมีเรื่องราวคล้ายๆลักษณะเนี่ยระหว่างซอฮาบะห์กับนบีเยอะมากที่ซอฮาบะห์มีความหึงหวงมากใครอย่าแตะนบีฉันเชียวนะ รักนบีมากกว่าชีวิตตัวเองเลย